สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับเมื่อนี้จะพาพี่น้องนะครับมาปลูกหญ้าแพงโกล่าครับหลังจากที่เอารถไถน้อยนะครับไถแล้วคาดแล้ว หมอกพยาเขาสิโตกาครับเฮ็ดพื้นมันเรียบๆด้วยพี่น้อง เวลาตัดมันก็สิตัดง่ายครับ เวลาตัดก็สิตัดง่ายๆครับก็ให้ พื้นมันเรียบนะครับแล้วก็ ว่านหญ้าครับพี่น้องว่านหญ้าให้มันบางๆเอาพอดี ไม่ต้องรถไถเหยียบครับคันเอารถไถเหยียบมันลงเลิกแล้วมันสิ เน่าตายครับมาเบิ่งครับ คันตัดมันก็สิเป็น ม้วนจังซี่ อันหญ้าเกี่ยวก็ดีงามหญ้าเกี่ยว น้อยนะครับ หนึ่งผู้ก็ถ่ายอยากกินหญ้าครับให้กำลังใจงาม ตะกล้องไงว่างก็เหยียบให้น้ำแน่ตะกล้อง ได้ฮอดตะกล้อง ครับปวงจีละครับ เพราะมันแต่มันหนาหลายมัน ก็มาดีดอกแต่มัน ต่อแรกก็จะบ่งามปานใดดอกครับต่อสองพุ่นล่ะพี่น้อง จัก3 เดือนครับ90 มื้อเขาจังตัดเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกแล้วว่านแล้วแบบนี้ครับไม่ต้องเปล่งน้ำก็ได้พี่น้อง อ่อนมาเอื้อนเตือนคำว่ามันกระบก ขอแค่ลำต้นมันติดอยู่ดินครับ ปลูกง่ายๆครับปลูกง่ายๆ พี่หนู นี่แหละ มาเหยียบหญ้าซอยพี่น้อง ต้องมอบหญ้าดอกสวนมาหนูเจ๊ก็ เหยียบหญ้าลงต้นไปแล้ว หนูเนี่ย มามามา พี่พี่พี่มองนั่นบางๆไอ้ยับยับไปเร็ว ยับยับยับ โอ้ได้ประโยชน์ด้วยหมามือนี่ แม่นได้ประโยชน์ แล้วมือแรงสีแดง เสปะ ปลูกได้แล้วครับพี่น้อง ประมาณหนึ่งงานนี่ประมาณ100 กว่ากิโลครับ มามา แต่วิธีการยำสุดท้ายมามาหนูหนูหนู มามามา มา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  มามามาได้แล้วได้แล้วแล้วมามา
เอาปลาดิ
ลูกน้องก็จน เจ้าแอร์แน่พี่น้อง
เอาดิเอา
หนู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 นี่ ครับพี่ หาคนยำซอยครับนั่นนะมามามา ไปไป เรียบร้อยแล้วมือนี่เน่าคักมา สุดท้ายแล้วครับพี่น้องสุดท้ายแล้วก็ ขอบคุณครับที่เขามารับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ ไปไปไปคุณคุณคุณหนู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  มามามา คุณคุณไปไปไปหนูหนูคุณคุณคุณ นี่ละผู้ยำหญ้าซอยไปไปไปคุณคุณหนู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 คุณ คุณคุณ ไปมาไปลงน้ำมัน คุณมันนั่งคุยคุณสองสองคุณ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  หญ้าแพงโกล่าครับ ยำบ่ต้องปวดขาครับให้ลูกน้องยำซอย หนูหนูหนู ดีครับว่าครับพี่น้อง บางไหนมันฟูครับบางคนมันฟูมันบ่ อันนี้ลงอีกเลยครับ พุ่นพุ่นพุ่นสองสอง ครับ ต้องทำงานช่วยกันพี่น้อง มามาบันมาซาละซาละมามา ต้น ตัวน้ำได้บ่มามา รอเขาลงสาบัน พุ่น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  พุ่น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  ไปลงไป สุดท้ายก็รอเขาลงสาครับอาบน้ำ